To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better than anybody else.
กูว่านะ บางอย่างมันก็ระบบเก่าก็ดีกว่าว่ะบางอย่างระบบใหม่ก็ดีไอรายงาน AFK อะกูเห็นด้วยนะให้มันกดติดอ่ะเออ-6ลบอะไรว่าไป โดยเฉพาะเล่นป่าเนี่ยกูว่า
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
โอ้ยคนเล่น UA เยอะใช่ไหม คนเล่น UA น่าจะเยอะมันบัฟมาแรงด้วยนะประเด็นอ่ะ ว่าคิกซี่จะตัดเลือดปะกูไม่อยากตัดหรอก ตัดเลือดก็คุ้มอยู่นะ
Here's some fresh air.
ยังไม่
Hold on to your hat.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
วันนี้ไม่ โมบาย ไง
An enemy has been defeated.
ไม่
An ally has been defeated.
สลับ โหแรงเกินไอ้เหี้ยตัว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Here comes the wind.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โดนโอ้โห
Bye.
โดนจับนะ
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
Wherever the wind blows me. Here's some fresh air.
An enemy has been defeated.
รับป้อมเลยเนาะ
An enemy has been defeated.
ริวโดนจับปะเนี่ย
Been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
รู้สึกพอเล่นโมบายแล้วมาเล่นเกมนี้ <laughs> รู้สึกแม่งเติมได้ช้ามาแบบกว่าจะได้เติมไอ้เหี้ยฟาร์มกว่าจะเสร็จกว่าจะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
มันต้องเล่นตัวพิวๆอะ โซโล่นะ เล่นตัวแบบ ตามช้าๆไม่พิ้วเล่นยากอ่ะ เดินเกมช้า โอ้ยเหี้ย
An enemy has been defeated. Double kill.
เปิดให้
I will do my best.
อืม
Onslaught. You have
เดี๋ยวกูไม่ได้ตั้งใจ
enemy.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จังหวะมันได้เอง
The secret.
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
Your team has destroyed a tower.
โจมตี
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
Wind.
Bloodbath.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Dominating. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
มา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  ตันอยู่ฟิกแล้วฟิกแล้วโอ้โหเฮียไม่ทัน เฮียบีแกนบีแกน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เฮีย
Did I remember to do my homework?
Legendary.
Here's some fresh air! Here comes the wind!
Your team
เอาตายนะลำไอ้เหี้ย
tower.
Here's some fresh air!
An enemy has been defeated.
Here comes the wind!
Legendary. Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
The wind blows me.
กูมีอันติ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เหี้ยกูโดนจับ
Nope.
<laughs> ไอ้เหี้ยใครเขาใส่เต็มข้อแล้ว เอ็ดโคกเหี้ยพวกลอกกูโดนจับไม่ใส่เต็มข้อแล้ว เย้เชี่ยเหมือนแค้นกูอะเหี้ยกูโดนจับแม่งใส่เต็มข้อแม่งซัดหมดคอมโบ
Slayer ออกมาแล้ว
An ally has been
เฮ้ยแม่งจะแตกกันน้องเอาดิ5 4 5 4 4ตีไม่เข้าจริงเหรอเย้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> มึงทำอะไรไอ้เหี้ยโยน
หวยโยน
ไอ้เหี้ยโยนเหี้ยฮีโร่มันปัดไม่เข้าจริงเลยไม่มีคีบอะมันไม่ใช่เลดอะ
The wind holds all the secrets.
ไม่เรทแต่ดูเงินกุ
เหี้ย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 มูหลาดกูโดนซอยเหี้ย
An ally has been defeated.
ไปช่วยกันหน่อยน้อง ไอ้เหี้ยเอ้ยโทษว่ะ
Down.
โอ้เหี้ยแล้ว
Enemy ultimate.
เหี้ย คนช่วยแตกไอ้เหี้ย
Has been defeated.
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์
Tower has been destroyed.
ชิบหายแล้ว อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เออ เชี่ยอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ไม่เลทแต่ดูเงินเฮียดูบ้านก่อนตอนนี้
Your tower has been destroyed.
เฮีย ก็เรียกประมาท ประมาทไอ้เฮีย
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
โอ้โหเจอคอมโบคอมจอย ตัดสายดีเฮีย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy. Your tower has been destroyed.
Best friend.
โรมกูมันไม่แดกแมปให้กูไอ้เหี้ยตอนเล่นอะ แล้วบอกกูว่าฟาร์มไอ้เย็ดโคก ไปที่ไหนก็เจอต่อ โอ้โหเปิดมาอย่างหลอมๆกูตายปะเนี่ยไอ้เหี้ย โดนจับเอาเลยใส่เลยใส่เลยกูตายแล้ว เต็มแม็กเต็มแม็กเต็มหน่วย
Been defeated.
เออเอากูตายแล้วเออสวย
Double kill.
เหลือตัวเดียว
An enemy has been defeated. Double kill.
จะไม่มีอะไร เป็นของคนที่สุดท้าย
An ally has been defeated.
ฉันจะมีน้ำตา ใจก็ดีกับเธอ
โดนนาคอสอดั่งเดิมกุไป
นั่นนะวะ ดั้งเดิมกูวะ ดั้งเดิมแบบใดวะ มันออกของอะไรอีก
That was a close call.
สองดาวเนี่ย
มันปาดแรงกว่าเมะอีกวะ
สองดาวดีวะโอ้โหตัวปั๊มสองดาวเฮียหลอมหลอมว่ะ
กุ3
เอาดี เฮีย กูแพ้ไปสี่ ของอะไรวะ
มีบัตร
อ๋อ